สวัสดีค่ะ ก็เจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องหมอกานต์ ยิบซีทาโร่นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงรายวัน ประจำวันที่ 6 มิถุนายน 2568 คำทำนายนี้นะคะ เป็นการทำนายโดยส่วนรวม ไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ดูไว้เพื่อเป็นไกด์ไลน์หมอกานต์รับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ใครอยากดูดวงส่วนตัวทักแชททักไลน์ มีค่าครูนะคะ ตอนนี้เริ่มจากคนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ คนวันอาทิตย์นะคะ1ถ้วยนะคะ จะมีสิ่งที่ดีเข้ามา เรียกว่ามีคนหยิบยื่นสิ่งที่ดี โอกาสดีๆ โอกาสใหม่ๆ เข้ามาให้นะคะ ด้านของการงานนะคะ บางคนผู้หลักผู้ใหญ่รักนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทรงดวง ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา แต่ช่วงนี้นะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ จะได้รับข่าวคราวจากบุตรหลานบริวารนะคะ แต่เป็นข่าวที่อาจจะเป็นข่าวที่เราต้องเข้าไปช่วยเหลือหรือทำให้เราเครียดได้นะคะ นะ The Hierophant นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา ผู้หลักผู้ใหญ่รัก ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนในเรื่องของการงานนะคะ ช่วงนี้นะคะ บางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำบุญนะคะ บางคนช่วยเหลือสังคม มีโอกาสไปวัดไปทำบุญไปสวดมนต์ไปปฏิบัติธรรมไปขอพร หรือตัวเราเองใครที่กำลังคิดอยากจะอุปสมบทนะคะ ช่วงนี้นะคะ เรียกว่า จะได้ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดี เดินทางไปไหนแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาดวงชะตา คุ้มครองดวงชะตา ในเรื่องของการงานนะคะ คนวันอาทิตย์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนนะคะ ใครรองานอยู่มีโอกาสที่จะได้งานนะคะ เขาเรียกว่าเป็นที่ต้องตาต้องใจของผู้หลักผู้ใหญ่นะคะนะถ้าใครหางานนะคะ ก็อาจจะเขาเรียกว่าให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่หน่อยนะคะ แล้วสิ่งที่ดีก็จะเข้ามานะคะ คุณผู้ชายช่วงนี้นะคะ หลายๆคนก็เรียกว่านารีอุปถัมภ์นะคะ อาจจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะคะ คุณภรรยาก็ได้ บางคนลูกสาวก็ได้นะคะนะให้ความ เขาเรียกว่าอุปถัมภ์ค้ำจุนนะคะ มีทั้งคุณผู้หญิงมีทั้งผู้ชายนะคะ เรียกว่าผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือนั่นเองนะคะ ส่วนทางด้านของ สุขภาพช่วงนี้คนวันอาทิตย์ต้องระวัง การเดินนะคะ ความใจร้อนนะคะ เดินชนน่นชนนี่นะคะ สะดุดนะคะ ฟกช้ำดำเขียวนะคะนะก็ต้องระวังนะคะ ส่วนทางด้านของ ใครที่มีลูกน้องมีบริวารนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังคนที่มีอายุน้อยกว่านะคะ จะนำความเดือดร้อนมาให้เรานะคะ หรือบางคนอาจจะลูกน้องออกกระทันหันก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะ ของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้นะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์มีบุตรหลานบริวารนะคะ แต่สำหรับใครที่ตั้งท้องตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องระวังการเดินนะคะ สะดุดหกล้มนะคะ มันมีโอกาสแท้งได้นะคะนะเจ้าชายดาบเขาเรียกว่าข่าวร้ายข่าวไม่ดีนะคะ ลูกบุตรหลานบริวารที่ มีโอกาสที่จะเขาเรียกว่าแท้งอะไรพวกนี้ได้ด้วยนะคะส่วนทางด้านของคนที่เป็นโสดนะคะมีโอกาสพบรักนะคะพบคนที่ถูกอกถูกใจนะคะบางคนมีแม่สื่อแม่ชักที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่แนะนำชักจูงให้รู้จักนะคะแต่ก็อาจจะแถมลูกติดให้ด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่24นะคะมีเลข1053นะคะ1053คนวันจันทร์นะคะ Devil นะคะขึ้นมาเป็น center นะคะช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นไพ่แห่งกิเลสนะคะนะใครว่างงานก็อยากได้งานนะคะหรือว่าใครที่เป็นโสดก็เขาเรียกว่าอยากมีคู่อยากมีคนที่ถูกใจอยากมีคนที่รู้ใจนะคะอยากริ้งอยากดื่มนะคะมีโอกาสเกี่ยวข้องกับสถานที่อโคจรนะคะช่วงนี้นะคะนะกลางค่ำกลางคืนตามผับตามบาร์พวกนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะคะ King of Cup ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะผู้หลักผู้ใหญ่รักผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือในเรื่องของการงานนะคะน่าจะมีลูกค้าเก่าๆลูกค้าประจำนะคะจะแวะเวียนกลับมานะคะนะธุรกิจการค้าการขาย ยังไปได้อยู่นะคะเรียกว่าไม่เงียบเหงาซะทีเดียวนะคะนะยังมีลูกค้าเดิมๆเข้ามาอุดหนุนอยู่เรื่อยๆแต่เราต้องใช้คำพูดให้เป็นประโยชน์นะคะคนวันจันทร์นะคะการเงินนะคะจะสร้างเม็ดเงินได้จากคำพูดของเรานะคะเขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะยิ่งพูดดี take care ลูกค้าดีๆนะคะลูกค้าก็จะชอบนะคะลูกค้าเขาเรียกว่าลูกค้าไม่ห่างหายไปไหนนะคะบางคนนะคะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับอาหารโต้รุ่งหรือว่าประเภท ขายแบบติดช่วงกลางค่ำกลางคืนดึกๆดื่นๆพวกนี้นะคะโดดเด่นด้วยนะคะงานทางด้านประเภท บริการร้านอาหารพวกนี้นะคะอาหารเกี่ยวข้องกับคนทำงานดึกๆนะคะแล้วก็แวะมากินมาทานพวกนี้นะคะค่อนข้างเด่นนะคะ นะพักผ่อนน้อยนะคะตื่นเช้านะคะแล้วก็นอนดึกนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนที่ มีคู่ครองนะคะช่วงนี้นะคะมีโอกาสพลัดพรากบางคนนะคะอาจจะด้วยหน้าที่ของการงานนะคะอยู่กันคนละที่หรืออยู่บ้านเดียวกันก็ได้ทำงานที่เข้ากะไม่ตรงกันก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเรียกว่าไม่ค่อยจะมีเวลาให้กันนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสได้เจอคนที่ถูกอกถูกใจนะคะในสถานที่อโคจรกลางค่ำกลางคืนนะคะโดยเฉพาะใครที่ชอบเที่ยวกลางคืนนะคะช่วงนี้มีโอกาสเจอแต่เราต้องระวังด้วยนะคะมีโอกาสโดนหลอกลวงมีโอกาสโดนเขาเรียกว่า มันเป็นความรักที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปนะคะ8ถ้วยเดวิลนะคะเป็นความรักที่ฉับฉวยนะคะ นะเป็นมีคู่อยู่แล้วก็มักจะบอกเราว่าเป็นโสดนะคะเรียกว่าคนวันจันทร์ช่วงนี้ต้องระวังคนจะมาโกหกมาหลอกมาลวงนะคะนะเราก็ต้องระวังด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5038นะคะ5038คนวันอังคาร คนวันอังคาร5ดาบ9เหรียญการเงินดีค่ะ3ดาบโห3ดาบ5ดาบ2ดาบนะคะช่วงนี้นะคะด้านของการงานนะคะใครที่ทำงานประเภทรวมทีมรวมกลุ่มต้องระวังคำพูดต้องระวังอารมณ์ต้องระวังการปะทะ นะคะต้องระวังปากเสียงนะคะ นะพวก3ดาบ5ดาบนะคะค่อนข้างจะดื้อนะคะไม่ค่อยจะฟังใครนะคะคำพูดของเรานะคะอาจจะไปทำร้ายความรู้สึกของคนอื่นก็ได้ด้วยนะคะหรือบางคนนะคะบางคนอาจจะโดนกดดันจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะ นะบางคนนะคะความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันความคิดเห็นที่สวนทางกันนะคะ2ดาบ3ดาบจิกกัดกันตลอดนะคะพูดไม่ค่อยเข้าหูกันนะคะนะเราก็ต้องระวังต้องรอบคอบต้องไม่ใจร้อนนะคะบางคนรู้สึกอึดอัดนะคะกับเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมเพื่อนร่วมกลุ่มนะคะบางอารมณ์อยากออกงานบางอารมณ์อยากเปลี่ยนงานบางอารมณ์อยากลาหยุดบางอารมณ์ก็อยากลาพักร้อนนะคะนะเราก็ต้องเรียกว่าช่วงนี้นะคะ ต้องระวังอารมณ์นะคะมองหาที่ใหม่ให้ได้ก่อนนะคะแล้วเราก็ค่อยขยับขยายก็ได้นะคะ ในเรื่องของการเงินนะคะเอาตัวรอดได้บางคนนะคะเกี่ยวข้องกับเอกสารนะคะสัญญาบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางคนมีโอกาสกู้ เงินนะคะมีโอกาสหยิบยืมการเงินนะคะบางคนกู้นอกระบบก็ได้นะคะแต่มันก็ต้องมีหลักฐานในการค้ำนะคะ2ดาบเขาเรียกว่าเซ็นสัญญาเอกสารนะคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ ถ้าในเรื่องของการงานมีโอกาสได้งานใหม่มีโอกาสเซ็นเอกสารใหม่ๆนะคะ ถ้าใครมีโอกาสก็เรียกว่าหรือว่าใครที่รองานว่างงานช่วงนี้นะคะก็มีโอกาสที่จะได้รับข่าวดี ในเรื่องของการงานได้ด้วยบางคนการงานเก่าๆก็กำลังจะหมดลงก็ได้นะคะ ส่วนทางด้านของ รายจ่ายก็เยอะนะคะมีโอกาสเปลี่ยนโทรศัพท์ใหม่ช่วงนี้นะคะต้องระวังเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือนะคะโน้ตบุ๊กอะไรพวกนี้นะคะตกแตกตกหล่น มีเหตุให้ต้องซ่อมแซมนะคะหรือว่าก็เรียกว่าให้มีเหตุให้ต้องเปลี่ยนใหม่ก็ได้ด้วยนะคะบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับเครื่องมือ อิเล็กทรอนิกส์ในบ้านก็ได้นะคะหลอดไฟอะไรพวกนี้นะคะมีเหตุให้ต้องเปลี่ยนได้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านของ ความรักนะคะความรักของคนมีคู่นะคะช่วงนี้นะคะให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกนะคะมักจะจิกกัดกันตลอดนะคะความคิดเห็นนะคะเขาเรียกว่าสวนทางกันนะคะแต่มันเป็นความรักที่ยัง คาราคาซังนะคะความรักที่ต้องประคับประคองนะคะส่วนทางด้านของคนโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะมีโอกาสพบรักทางโลกออนไลน์โลกโซเชียลเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเรียกว่าอกหักรักคุดมาเหมือนกันกับเรานะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ หมายเลขโทรศัพท์นะคะจะให้โชคส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข5932นะคะ5932นะคะ ต่อไปนะคะคนวันพุธ คนวันพุธนะคะโหคนวันพุธ10ดาบเครียดนะคะ นะเครียดเกี่ยวกับด้านของการงานนะคะบางคนก็เครียดเกี่ยวกับด้านของการเงินนะคะรายจ่ายเยอะแยะมากมายอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้หรือเปล่าบางคนอยู่ในช่วงของการเป็นหนี้อยู่ในช่วงของการโดนทวงหนี้นะคะ นะใครที่รอคอยการงานอยู่หรือว่าเครียดในเรื่องของการงานนะคะมีโอกาสได้งานนะคะนะมีโอกาสเริ่มอะไรใหม่ๆนะคะ นะการงานเขาเรียกว่าการเริ่มต้นนะคะ8ถ้วยอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะ ใครหลายๆคนนะคะ เครียดแล้วก็จะกินนะคะกินแล้วก็หายเครียดนะคะมีด้วยนะแบบนี้นะคะ นะบางคนนะคะเขาเรียกว่า อิ่มแล้วก็มีความสุขนั่นเองนะคะโอ้ย7ดาบนะคะ นะใครที่อยู่ในช่วงของการเป็นหนี้นะคะช่วงนี้นะคะก็เขาเรียกว่าโดนทวงหนี้นะคะหรือว่ามีโอกาสหยิบยืมมีโอกาส นำของเก็บของเก่ามาแปลมาเปลี่ยนเป็นการเงินได้ด้วยบางคนนะคะหมดไปกับการพนันได้ด้วยนะคะ นะเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันนะคะพวกนี้ได้ปั่นสล็อตได้เลยนะคะนะก็ต้องระวังนะคะมี7ดาบเขาเรียกว่า กิเลสนะคะมักจะหมดไปกับกิเลสช่วงนี้คนวันพุธนะคะต้องระวังจะมีคนเข้ามา เขาเรียกว่าเอารัดเอาเปรียบบางคนเกี่ยวข้องกับการงานก็ได้โดนกินแรงจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมก็ได้นะคะตัวเราเองก็มีโอกาสเหมือนกันนะคะนะเราก็ต้อง เรียกว่าในเรื่องของการงานมีโอกาสเปลี่ยนงานมีโอกาสย้ายงานมีโอกาสออกงานนะคะจุดหักเหแต่เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่ด้วยเหมือนกันนะคะหรือบางคนก็เรื่องของการงานก็แอบรับจ็อบนอกก็ได้นะคะทำงานที่ควบคู่ก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะงานประจำมีอยู่แล้วก็แอบรับงานนอกแอบเขาเรียกว่า รับจ็อบอะไรพวกนี้นะคะก็ได้นะคะรวมทั้งระวังจะมีเขาเรียกว่าของสูญของหายการโดนลักเล็กการโดนขโมยน้อยนะคะเราก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ ส่วนทางด้านของความรักนะคะความรักของคนที่มีคู่ครองช่วงนี้ใครบางคนมีบางสิ่งบางอย่างปกปิดซ่อนเร้นคนรักคู่ครองบางคนปกปิดเรื่องการเงินแอบยักยอกเงินแอบซ่อนเงินหรือบางคนแอบมีคนแอบคุยแอบส่องแอบมองแอบมีกิ๊กนะคะได้ด้วยนะคะ นะก็ต้องเขาเรียกว่า มันเป็นมีบางอย่างปกปิดนะคะส่วนทางด้านของ คนโสดช่วงนี้นะคะถ้ามีใครเข้ามานะคะเราต้องดูให้ดีนะคะเพราะมักจะเป็นคนที่มีเจ้าของนะคะเข้ามา พัวพันด้วยนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงนะคะเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข0097นะคะ0097 Temperance นะคะ ช่วงนี้คนวันพฤหัสชีพจรลงเท้ามีดวงเดินทางค่ะ การปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงนะคะ The Death จบอีกสิ่งหนึ่งเริ่มต้นใหม่อีกสิ่งหนึ่งนะคะ บางคนมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ บางคนโยกย้ายในเรื่องของการงานนะคะ มีโอกาสออกงาน มีโอกาสย้ายงาน มีโอกาสเปลี่ยนงานนะคะ The Hierophant นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่รัก นะคะ การเดินทางนะคะ บางคนเกี่ยวข้องกับการทำบุญ การปฏิบัติธรรม การสวดมนต์ การขอพร การ หรือว่าช่วยเหลือสังคมก็ได้นะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการอยากจะอุปสมบทนะคะ นะก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะนะช่วงนี้เขาเรียกว่ามักจะเกี่ยวข้องกับงานบุญด้วยนะคะ งานบุญงานกุศลนะคะ การเสียสละนะคะ นะเกี่ยวข้องกับวัดนะคะ เจ้าชายไม้เท้านะคะ การงานนะคะ ขยันนะคะ กระตือรือร้นนะคะ หรือว่าใครที่รองานอยู่ช่วงนี้ก็มีโอกาสได้งานนะคะ การออกงานการย้ายงานการเปลี่ยนงานนะคะ เราก็มีโอกาสได้งานใหม่ได้ที่ใหม่ก็เรียกว่าการเริ่มต้น ใหม่ๆนะคะ ส่วนทางด้านของ การเงินรายจ่ายเยอะนะคะ เข้าซ้ายจ่ายขวานะคะ แต่เอาตัวรอดได้ ความรักนะคะ ความรักของคนที่มีคู่ครองนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใครที่อยากมีบุตรหลานบริวารนะคะ มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์นะคะ มีบุตรหลานบริวาร หรือบางคนนะคะ มักจะชอบไปบนบานศาลกล่าวขอบุตรหลานบริวารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ถ้าใครที่สมหวังแล้วก็ไปแก้ให้เรียบร้อยนะคะ ส่วนทางด้านของคนโสด บางอารมณ์อยากอยู่คนเดียว บางอารมณ์ก็อยากมีคู่นะคะ โชคลาภนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะให้โชคนะคะ ใครที่ไปทำบุญแล้วก็เสี่ยงเซียมซีนะคะ เอาเลขจากเซียมซีมาเสี่ยงโชคได้นะคะ ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข4350นะคะ4350นะคะ คนวันศุกร์ คนวันศุกร์นะคะ สเตรนนะคะถึกอึดอดทน ช่วงนี้คนศุกร์นะคะเขาเรียกว่างานหนักงานเหนื่อยไม่กลัวนะคะ ในเรื่องของ การงานนะคะ จะมีลูกค้าประจำนะคะ จะมีลูกค้าเก่าๆนะคะนะใครที่ทำเกี่ยวข้องกับธุรกิจส่วนตัวนะคะนะจะมีลูกค้าเดิมๆนะคะ เข้ามาอุดหนุนอยู่ตลอดนะคะ นะการค้าการขายก็เรียกว่า ไม่เงียบเหงาซะทีเดียวนะคะ การงานนะคะวันนี้อาจจะมีงานใหญ่ๆเข้ามาหรืออาจจะโดนลูกค้า ที่ค่อนข้างจะ เรื่องมากก็ได้นะคะวันนี้นะคะหรือว่ามีเคสงานใหญ่ๆเข้ามาให้เราต้องแก้นะคะแต่คนวันศุกร์นะคะแก้ไขได้นะคะสเตนเขาเรียกว่าเป็นคนที่แกร่งเป็นผู้หญิงแกร่งผู้ชายแกร่งนะคะ นะคนที่เขาเรียกว่าการงานรับผิดชอบได้ดีนะคะถึกอึดอดทนนะคะงานหนักงานเหนื่อยคนวันศุกร์ไม่กลัวอยู่แล้วนะคะขอให้มีงานเข้ามาเถอะนะคะแต่สำหรับใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับ เพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมนะคะวันนี้เราต้องไม่เอาแต่ใจนะคะเราต้อง เขาเรียกว่าอย่าอารมณ์ร้อนนะคะนะมีอะไรก็ขอให้เราเงียบขอให้เรานิ่งนะคะทุกอย่างมันก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีการงานวันนี้อาจจะมีบ้างไม่ได้ราบรื่นอย่างที่เราคิดอย่างที่เราหวังนะคะนะบางคนโดนขัดแข้งขัดขานะคะจากเพื่อนร่วมงานเพื่อนร่วมทีมความคิดเห็นที่สวนทางกันได้นะคะแต่คนวันศุกร์นะคะถ้ามีปัญหาก็มักจะไม่ค่อยยอมใครนะคะนะช่วงนี้นะคะไม่ค่อยยอมใครหนึ่งดาบสเตรนนะคะเขาเรียกว่า เป็นคนที่สู้หัวชนฝานั่นเองนะคะแต่ถ้ามีเหตุการณ์อะไรก็คนวันศุกร์นะคะมักจะเอาอยู่นะคะแต่ เราใจเย็นไว้ก็มันก็จะดีกว่านะคะ มีบางสิ่งบางอย่างต้องตัดสินใจนะคะช่วงนี้บางคนมีโอกาสเดินทางไกลได้ถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศนะคะแต่ทุกอย่างจะสำเร็จได้ ด้วยการต้องลงมือทำนะคะแล้วความสำเร็จก็รออยู่นะคะดาบสวมมงกุฎนะคะเขาเรียกว่า ยังไงมันก็ต้องลงมือก่อนนะคะแล้วความสำเร็จก็จะตามมานะคะส่วนทางด้านของความรักนะคะ ความรักของคนวันศุกร์นะคะคุณผู้หญิงนะคะ มักจะข่มคนรักข่มคู่ครองนะคะนะไม่ค่อยจะหวานกับคนรักนะคะหรือว่าเรียกว่าทั้งข่มทั้งขู่ได้ด้วยนะคะ นะแต่ยังไงมันก็ยังเป็นความรักที่ยังต้องประคับประคองนะคะทะเลาะกัน โกรธกันเถียงกันยังไงนะคะมันก็คืนดีกันอยู่ดีนะคะ6ถ้วยนะคะเขาเรียกว่าจะต้องกลับมาคืนดีนะคะ ยูเทิร์น return กันใหม่นะคะส่วนทางด้านของคนที่ เป็นโสดนะคะคนโสดช่วงนี้นะคะบางคนอยากอยู่คนเดียวบางคนเป็นคุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวหรือว่าเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวนะคะ โชคลาภนะคะใครที่ชอบการเสี่ยงดวงเลขหน้าไพ่จากไพ่ยิปซีนะคะมีเลข8 5 6 1นะคะ8 5 6 1คนวันเสาร์ คนวันเสาร์นะคะ Wheel of Fortune นะคะเป็นไพ่ลัคกี้นะคะช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะจะมีโชคมีลาภนะคะจากการเสี่ยงดวงเรียกว่าจะได้อะไรแบบฟลุกๆนะคะได้งานแบบฟลุกๆได้เงินแบบฟลุกๆหรือว่าได้ในสิ่งที่คาดไม่ถึงนะคะบางคนเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ซื้อขายแลกเปลี่ยนกู้แบงก์กู้ธนาคารนะคะหรือมรดกก็ได้นะคะจากบรรพบุรุษนะคะช่วงนี้นะคะเขาเรียกว่าเกี่ยวข้องกับความรักความผูกพันในครอบครัวนะคะ นะมีโอกาสกินทานอาหารร่วมกันนะคะ 7 ดาบนะคะ Judgment นะคะ ช่วงนี้นะคะ คนวันเสาร์นะคะ จะทำอะไรรอบคอบมากขึ้นนะคะเขาเรียกว่า อดีตนะคะ มันสอนอะไรมามากมายทำให้คนวันเสาร์นะคะ ไม่ประมาทกับการใช้ชีวิตนะคะ บางคนเก็งกำไรได้นะคะ7 ดาบนะคะ Wheel of Fortune นะคะ ซื้ออสังหาไว้นะคะ บางคนนะคะเขาเรียกว่าไว้เก็งกำไรในอนาคตได้ด้วยนะคะ การงานนะคะ บางคนรับจ็อบนอกนะคะ รับงานนอกนะคะ ได้ด้วย แต่ยังไงนะคะ ช่วงนี้คนวันเสาร์นะคะ ใคร เราก็ต้องระวังเหมือนกันนะคะ นะอาจจะมีคนเข้ามาเอารัดเอาเปรียบมาหลอกมาลวงมาคดมาโกงนะคะ การ ของสูญของหายการโดนลักเล็กขโมยน้อยเราก็ต้องระวังไว้เหมือนกันนะคะ ใครมาหยิบมายืมการเงินต้องดูให้ดีต้องดูให้รอบคอบ มีโอกาสโดนโกง มีโอกาสไม่ได้ใช้คืนนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ใครมีคดีความคดีความสิ้นสุดนะคะศาลยกฟ้องเป็นไพ่แห่งการหลุดพ้นนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์หลุดพ้นจากความเครียดนะคะ หลุดพ้นจากความทุกข์ใจทรมานใจนะคะ เจ็บป่วยไม่สบายอาการป่วยก็จะดีขึ้น ความรักนะคะ ใครที่มี คู่ครองอยู่แล้ว ช่วงนี้มีโอกาสตั้งท้องตั้งครรภ์แบบกระทันหันนะคะ คนโสดนะคะ มีโอกาสพบรัก พบคนที่ถูกอกถูกใจ เขาเรียกว่าเจอปุ๊บรักปั๊บ เจอปุ๊บชอบปั๊บนะคะ แต่เราก็ต้องดูเหมือนกันนะคะสำหรับบางคนนะคะ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าคนที่เข้ามาอาจจะมีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ด้วยเหมือนกันนะคะเขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ ต้องระวังนะคะ ต้องรอบคอบนะคะ ส่วนทางด้านของโชคลาภนะคะ มีโอกาสมีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงนะคะ บัตรประชาชนนะคะ3ตัวหน้า3ตัวหลังนะคะ รวมทั้งเลขของโฉนดที่ดินนะคะ จะให้โชค ส่วนเลขหน้าไพ่จากไพ่24มีเลข0270นะคะ0270ก็จบลงแล้วนะคะ กับคำทำนายเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ